อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะยินดีต้อนรับอีกครั้งนะคะกับ ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูรุสมีนีกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่5นะคะซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่5วันนี้ก็เป็นเรื่องของ บทอาขยานนั่นเองค่ะ อาขยานให้ท่องจำเป็นลำนำเสนาะเสียงร้อยกรองพ้องสำเนียงประโยชน์เคียงมีมากมายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของอาขยานนะคะอาขยานหมายถึงบทท่องจำ การเล่าการบอกการสวด เรื่องหรือนิทานนะคะหลักๆของเรานะคะชั้นป .5 นะคะบทอาขยานของเราก็จะเป็นการท่องจำนะคะเป็นการท่องจำบทอาขยานที่เราจะต้องท่องจำในของป .5 นะคะ ค่ะคำว่าอาขยานนะคะนักเรียนอาขยานเราจะอ่านได้2รูปแบบนะคะรูปแบบที่1ก็คือ อาขยานคำว่าหยานก็จะมีหอนำเข้ามานะคะเวลาเราอ่านก็จะต้องออกเสียงหอนำนะคะคำว่าหยานต่อไปแบบที่2ก็คืออาขยานก็คำว่ายานก็จะไม่มีหอนำนะคะถามว่า2แบบนี้สามารถอ่านได้ทั้ง2รูปแบบหรือเปล่า อ่านได้ทั้ง2รูปแบบได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูจุดประสงค์ของการท่องบทอาขยานนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะข้อที่1เขาบอกว่าเพื่อให้นักเรียนตระหนักนะคะในเรื่องของคุณค่าภาษาไทยนะคะซึ่งเราก็อยู่ในประเทศไทยใช่ไหมคะภาษาไทยก็เป็นภาษาประจำชาติดังนั้นทุกคนก็ต้องตระหนักแล้วก็เล็งเห็นความสำคัญของภาษาไทยนะคะต่อไปข้อ2เพื่อเป็นพื้นฐานในการแต่งคำประพันธ์นะคะแต่งคำประพันธ์ในที่นี้ก็แต่งบทร้อยกรองนั่นเองนะคะต่อไป3เพื่อเป็นพื้นฐานในการถ่ายทอดคุณธรรมคติธรรมและข้อคิดนะคะคุณธรรมก็คือคุณที่อยู่ในใจนะคะส่วนคติธรรมก็คือความคิดของเรานะคะที่ ถ่ายทอดอยู่ในบทอาขยานของเรานะคะต่อไปสุดท้ายเพื่อส่งเสริมให้มีจิตสำนึกทางวัฒนธรรมของคนในชาตินั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะประเภทของบทอาขยานนะคะประเภทของบทอาขยานนะคะมี2นะคะก็คือบทหลักกับบทรองดังนั้นเรามาดูความหมายของบทหลักก่อนนะคะบทหลักของบทร้อยกรองเนี่ยหมายถึงว่าเป็นบทอาขยานที่กระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้กำหนดให้นักเรียนนำไปท่องจำนะคะเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั่วประเทศอันนี้ก็เป็นลักษณะของการบังคับนั่นเองนะคะทุกโรงเรียนก็จะต้องท่องบท หลัก ของทุกชั้นนะคะ ต่อไป บทรองนะคะ บทรองก็หมายถึงว่าเป็นบทอาขยานที่ครูผู้สอนหรือว่าสถานศึกษาเนี่ยเป็นผู้กำหนดให้นักเรียนได้ท่องจำนะคะ เสริมจากบทหลักที่นักเรียนได้อ่านกันนะคะ ต่อไปนะคะ หลักการท่องจำบทอาขยานก็มี2รูปแบบนะคะ รูปแบบที่1ก็คือเป็นการอ่านบทอาขยานตามหลักทั่วไปที่เราเรียกว่าอ่านแบบร้อยแก้ว อ่านแบบร้อยแก้วก็เหมือนกับที่เราอ่านหนังสือทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าในบทร้อยแก้ว จะต้อง แบ่งจังหวะในการอ่านนะคะ ต่อไป2การอ่านแบบทำนองเสนาะข้อที่2นี้จะต้องมีเสียงเอื้อน มีเสียงหนักเบาเข้าไปในบทร้อยกรองนะคะ ข้อที่2นี้เดี๋ยวคุณครูก็มีตัวอย่างในการอ่านนะคะ ต่อไปนะคะ การท่องบทอาขยานมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ข้อที่1เป็นตัวอย่างการใช้ภาษาที่ไพเราะในบทร้อยกรองนะคะ ภาษาที่ใช้ในการเขียนเป็นภาษาที่สละสลวยมาก แล้วก็เป็นภาษาที่มีการเปรียบเทียบเวลาเราอ่านแล้วเราก็จะเกิดอารมณ์สุนทรียภาพนะคะ ต่อไปข้อที่2ได้รับความเพลิดเพลินสนุกสนานข้อ3ช่วยให้เกิดความซาบซึ้งในเรื่องที่อ่านนะคะ เพราะในบทร้อยกรองนะคะ เรื่องที่เราอ่านบางทีนะคะ ก็จะมี เป็นเรื่องที่ทำให้เราเกิดความซาบซึ้งในจิตใจของนะคะ ต่อไปสุดท้ายฝึกการคิดวิเคราะห์แล้วก็ประเมินค่าของเรื่องที่อ่าน อันนี้สำคัญมากที่สุดนะคะ ถ้านักเรียนจะสอบโอเน็ตนะคะ การอ่านบทร้อยกรองไม่ใช่อ่านเพียงเพื่อความไพเราะอย่างเดียว นักเรียนต้อง คิดวิเคราะห์ว่าบทร้อยกรองเขามีแง่คิดอะไรให้กับเราบ้าง และเราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อะไรบ้างนะคะ ในบทร้อยกรองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างของการอ่านบทร้อยกรองนะคะ ซึ่งคุณครูก็ จะยกตัวอย่างของคุณครู
บทอาขยานบทเลือก
คนนี้นะคะ ซึ่งชื่อว่าครูออยสุวรรณิดานะคะ
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่
ซึ่งคุณครูคนนี้นะคะคุณครูก็ได้
4-6 ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนผู้แต่ง
ติดตามใน YouTube ของเขานะคะ
นายเพิ่ม
แล้วก็ได้ไปออกรายการทีวีด้วยเสียงของคุณครูคนนี้นะคะมีความไพเราะมาก
สวัสดิ์วรรณกิจ ฉันทลักษณ์เป็นกลอนแปดคุณค่าใช้การบอกเล่าและเปรียบเทียบที่คมคายให้แง่คิดในการพึ่งตนเองด้วยความอดทน
ดังนั้นคุณครูก็อยากให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ
ความมานะพยายาม รวมทั้งชี้ให้เห็นคุณค่าของอาชีพที่สุจริต เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งอย่าไม้พึ่ง
เป็นไงบ้างคะนักเรียนได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะก็สามารถบอกคุณครูได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะการบ้านก็อยู่หน้า 79 นะคะให้พวกเรานะคะไปคัดลายมือตัวครึ่งบรรทัดนะคะหน้า 79 แล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ก็วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์